มนุษย์เรามีจุดใหญ่ๆทั้งหมดสิบสามข้อต่อด้วยกัน ดังนั้นนะหาหาจุดสำคัญของข้อต่อของพวกเราให้เจอ แล้วระบายของเสียเดรนของเสียออกนะ กลางสะดือของพวกเราเนี่ยแหละ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบสะดือของพวกเราเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งของการไหลเวียนของน้ำเหลืองเป็นอย่างดีมากๆเลย เราหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ค่ะนะ เดี๋ยวน้องจะทำให้ดูทุกคน มาจะทำให้ดู เอาข้างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูทุกๆคน เอาแบบให้เห็นตาเนื้อตอนนี้เลยนะคะ อ่ะ หยิบ หยิบผิวออกมา ผิวน้องเป็นแบบนี้ อืม นะ เวลาที่เราหยิบผิวกันแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่คือตามได้เลยค่ะ นี่คือ การดึงผิวข้างนี้และการดึงผิวข้างนี้ ถ้าสังเกตให้ได้ดี เนื้อข้างนี้จะดูเยอะกว่า เนื้อข้างที่มีไฝจะดูเยอะกว่าเนื้อข้างนี้จริงไหมฮะ ทีนี้น้องจะพาทุกๆคน พิสูจน์ด้วยการ อันนี้เป็นลิปของน้องนะ อันนี้เป็นลิปสติก เป็นลิปกลอสของน้อง น้องจะพาลิปกลอสตัวนี้เขี่ยหนังศีรษะบริเวณนี้ให้ทุกๆคนดู ทำตามเลย เปิดกระเป๋าหยิบลิปขึ้นมาหรือหยิบอะไรก็ได้ที่เป็นแท่งๆแบบนี้ขึ้นมา อ่ะ อันนี้เป็นลิปของน้องใช้นะคะ ขออนุญาตเติมสีลิปนิดนึง ไหนๆก็ไหนๆล่ะ อ่ะ ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด <laughs> มาหยิบขึ้นมาเลยค่ะนะ หยิบอะไรก็ได้ที่เป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ จะพาพิสูจน์เลยค่ะ ทุกๆคน ทุกคนน้องจะใช้ตรงบริเวณหัวของมันแบบนี้ ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด โอเค <laughs> นะคะ ทุกคนดูนะ ตั้งตาดูตั้งใจดูนะ จะทำให้เห็นแบบตาเนื้อเนื้อเลย ใครที่เพิ่งรู้จักน้องวันนี้วันแรก แสดงตัวได้ไหมคะ น้องจะทำให้ทุกๆคนเห็นจัดจะชัดๆวันนี้เลยนะคะ พิมพ์หมายเลขหนึ่งค่ะ ใครที่เพิ่งจะรู้จักน้องวันนี้วันแรก น้องจะพาโชว์แบบจัดจะเลยค่ะ แล้วจะได้แบบ เฮ้ย Amazing พี่น้องทำได้ยังไง เออ มา นี่แหละเลขหนึ่งมาละรัวๆ ดูนะ เนื้อข้างนี้เจอเยอะกว่าเนื้อข้างนี้ เนื้อข้างที่มีไฝเยอะ หยิบออกมาแล้วเยอะอย่างนี้เลยค่ะ คนที่เป็นหมายเลขหนึ่งดูให้ดีๆค่ะ น้องจะใช้สันของ ลิปนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นแท่งๆแข็งๆ ขูดตรงขอบขอบแบบนี้ค่ะทุกคน ขูดตรงขอบขอบไรผม เป็นการระบายลม อ่ะทีนี้ทุกคนค่ะถ้าใครมีอะไรเป็นแท่งๆแข็งๆแบบนี้นะเรา ใช้ center นะคะใช้ center จากตรงกลางหน้าผากแบบนี้เลยค่ะนะคะหมุนกลมๆแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หมุนกลมๆค่ะ นะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า ทุกคนดูค่ะ หมุนกลมๆกดแบบไม่ต้องหนักมากเอาแบบสบายหัวสบายตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า ถ้าใครตารางกำลังตั้งใจดูตอนนี้ให้สังเกตคิ้วข้างที่มีไฝค่ะคิ้วข้างที่มีไฝ หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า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 อะไรก็ได้ที่เป็นแข็งแข็งนะคะเป็นแท่งลิปสติกหรือจะเป็นไม้กัวซาหรือจะกลายหรือจะเป็นเอ่อแท่งแท่งแท่งดินสอเขียนคิ้วหรือจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะหมุนกลมๆลากจากไรผมบนมาค่ะด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าใช้อะไรคลึงตอนนี้พี่น้องใช้ลิปสติกคลึงค่ะแท่งลิปสติกทั่วไปค่ะคลึง นะอะไรที่เป็นแข็งๆแล้วก็ไม่บาดผิวคลึงได้เลยอาจจะเป็นตัวนี้คลึงก็ได้อาจจะเป็นอะไรก็ได้แบบสำหรับคนไม่มีไม้กัวซานะนะนึกออกไหมอย่างเงี้ยอ่ะคลึง คลึงแค่นี้นะคะก่อน คลึงขอบไหล่ผมตามนี้ไปก่อน นะคะน้องไม่ได้เน้นให้ทุกคนใช้ความยุ่งยากของชีวิตนะอ่ะทุกคนแล้วก็เอามือสางผมเบาๆแบบนี้ เห็นอะไรบ้างอ่ะ บอกค่ะ ยังไม่จับผิวให้ดู คุณเห็นอะไรบ้างตอนนี้ แค่เคลียร์ข้างศีรษะ ขอบไรผมเห็นอะไรบ้าง อ่ะ คิ้วยก เห็นตาเป็นยังไงบ้าง เห็นอะไรบ้างใครเห็นติ่งหูข้างนี้ยกข้างนี้ตก ต่อค่ะทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราไล่ตรงขอบนี้มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราใช้หัวตรงนี้เขี่ยอย่างนี้เลยค่ะ เขี่ยเบาๆ เข้าไปข้างในเลยค่ะ ด้านในเลยค่ะ หมุนข้างในอย่างนี้ค่ะหมุนหมุนคลึงเลยค่ะตามตามรูขุมขนของพวกเราอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ไล่เลยค่ะ ไล่แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ปวดปวดมัดกล้ามเนื้อแข็งเกร็งหดจนกลายเป็นปวดมากๆเลยค่ะอ่ะอย่างนี้เลยค่ะทุกคน แบบนี้เลยนะ แบบนี้ อ่ะหมุนไป สามารถทำได้ทั่วหัวไหมทำได้ทั่วหัวเลยแล้วน้องกำลังจะสาธิตซีกนี้ให้ดูทั้งหมดน้องจะเขี่ยให้ดูอย่างนี้เลยค่ะนะเขี่ยกลมๆหนึ่งสองสามสี่ห้านะดูนะเขี่ยเลยค่ะใครเห็นอะไรตอนนี้มีใครเห็นอะไรข้างนี้บ้างมันอึ้งมากเลยนะทุกคนเขี่ยเลยค่ะ ใครมีแท่งอะไรมีปากกาไหมเอาปากกาด้านด้านที่แบบเป็นปลอกปากกาก็ได้ มีลิปสติกแบบนี้ก็เอาลิปสติกแบบนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยลิปสติกอย่างนี้ก็ได้ขูดอย่างนี้เลยขูดเลย ใครที่ดูอยู่แล้วอยากรู้ว่ากำลังทำอะไรกดติดตามไว้จะพาทุกๆคนสวยย้อนวัยสิบปีได้ด้วยปลายนิ้วของทุกๆคนด้วยมือของพวกเราเองมาได้เวลาพิสูจน์ค่ะมีหลายคนกำลังแบบอะไรอะอะไรอะ ยกทั้งซีกหน้าใช่ค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะใช้มือของเราสุดท้ายท้ายสุดใช้มือของเรานวดค่ะนวดแบบนี้ค่ะนวดให้เกิดความรู้สึกว่าลดแรงกระแทกจากของแข็งๆเช่นตัวนี้มันแข็งลิปสติกมันแข็งใช่ไหมคะให้เราใช้มือของเราค่ะคลึงเบาๆนะคะนี่ค่ะดูนะ นี่ นอนทำได้ไหมคะถามว่าได้ไหมได้ค่ะแต่เอาที่เราสะดวกได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำแบบนี้มันจะได้ผลกว่ามันเป็นการแนวตั้งการไหลเวียนของน้ำเหลืองทุกคนอย่าลืมนะว่าน้ำเหลืองมันอยู่ทั่วไปหมดแล้วมันจะไหลเวียนลงมาข้างล่างถ้าเรานอนน้ำเหลืองก็จะไหลเวียนยากแต่ถ้าเกิดเรานั่งแบบนี้มันก็จะช่วยส่งน้ำเหลืองทิ้งดิ่งได้ง่ายขึ้นนะอ่ะอย่างนี้ค่ะคลึงเบาๆนวดเบาๆ แล้วเราจะมาพิสูจน์กันค่ะแล้วก็ได้อธิบายเรื่องของหลักของน้ำเหลือง หน้าชาๆไหมคะใช่ค่ะน้ำเหลืองกำลังวิ่งค่ะของเสียกำลังไหลเวียนค่ะมาพิสูจน์กันค่ะทุกคน พร้อมพิสูจน์ไหมคะ เมื่อสักครู่นี้มีคนดูตอนที่น้องยืดผิวสองข้าง ข้างนี้จะใหญ่กว่าข้างนี้ น้องหยิบผิวออกมาเมื่อสักครู่นี้คือข้างนี้จะยืดเยอะกว่า พร้อมนะคะข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทำค่ะ คิ้วข้างนี้กับคิ้วข้างนี้โก่งต่างกัน หางตาข้างนี้กับหางตาข้างนี้ต่างกัน ดูค่ะ ข้างที่ยังไม่ทำ ส่วนข้างที่ทำแล้วค่ะ หยิบไม่ขึ้นเลยค่ะ ถ้าคนที่เพิ่งรู้จักวันนี้เห็นถ้ามันว้าวพิมพ์ว้าวให้น้องหน่อยนะคะถ้ามันเหลือเชื่อพิมพ์เหลือเชื่อให้น้องค่ะถ้ามันเลิศพิมพ์เลิศเลยค่ะดูค่ะ ตั้งใจดูค่ะ ข้างนี้ดูโย แต่ข้างนี้คือหยิบไม่ขึ้นเลยค่ะ เชื่อหรือยังคะว่าเราจะสวยเราจะสาวเราจะย้อนวัยถ้าเราเดรนน้ำเหลืองถ้าเราเดรนไปว่าเอาออก พูดกันให้ง่ายๆก็คือถ้าเราเอาน้ำเหลืองออกได้แทบทุกวันน่ะถ้าเราทิ้งขยะทุกวันถ้าเรากวาดบ้านเราสะอาดทุกวันถ้าเราถูบ้านเราสะอาดทุกวันบ้านเราก็จะสวยใหม่เอี่ยมวาววับถูกต้องไหมคะหน้าเราก็เหมือนกันนะคะ แคปได้เลยค่ะภาพนี้ ตาเนื้อเลยค่ะเห็นด้วยตาเนื้อสุดๆไปเลยค่ะ ทำทุกวันได้เลยค่ะ